สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะฮะก่อนเที่ยงนี้นะฮะตอนนี้ผม เตรียมพร้อมนะฮะ สิปั้นข้าวแล้ว เอฟ ซี อุ้ยมันเดืองทางนี้มันเดืองครับ นั่งที่เดิมเราดีกว่า มาพี่วานกมา ผมสั่งผมสั่งส้มตำไปละเดี๋ยวผมไปดูกับข้าวก่อน นะครับ เดี๋ยวไปดูกับข้าวกันครับนะมานั่งกินอยู่นี่นะ เอฟ ซี กินอยู่หลังแม่ค้านี่แหละอุดหนุนแม่ค้า มาเบิ่งกับข้าวกันครับผมไปนั่งอยู่นะเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันเดืองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งอยู่นั้น
ไปตุนมองในตาเดียว
บ่เป็นอย่างผมไม่ได้เอามา ไม่เป็นไร นี่ครับผมกิน ข้าวเหนียวสิบบาทครับ กินผู้เดียวแต่แต่ถ้ามีคนกินด้วยเดี๋ยวค่อยซื้อเพิ่ม ผมเป็นอย่างผมสบายสบายผมนั่งกินกับเพื่อนก็ได้ผมบ่ยากผม นะครับ อืม นี่
เอาน้ำธรรมดาให้หน่อย
ขอบคุณครับ แม่ค้าขายน้ำ อืม
เชฟดันนะครับ ครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมจะป้าเชฟดัน
พอไหมคะ
บ่าวนกนะฮะ
นะครับเดี๋ยวผมจะป้าเชฟดันนะครับ ครับนี่โอ้โห ครับเป็นโกก่อนนะครับตัวนี้
เป็นเจ้าบาทครับ
เดียวเดียวนะเดียวโอเคครับ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ปลาเท่าบาท
คิดละบะ อ่ะ นะครับ เอฟ ซี ส้มตำ
คนนี้ก็ไม่เคยเห็นเรา คนนี้ก็ไม่เคยเห็น
เรา ไปไปมาๆครับ วันนี้กินข้าวนะฮะช่วงบ่ายก็รอลุ้นลอตเตอรี่กันนะฮะ
แล้วบอกอันนั้นเปล่าคน
หลายคนไปเออ เอาพ่อไหมคะ
แม่ค้าขายดีครับวันนี้ เขากินข้าว ล้างมือก่อน ตอนแรกว่าจะออกไปกินข้างนอกแต่ว่ากินอยู่นี่แหละนะครับ กินแล้ว เกลียดออกไปนะครับไปไปมามา กินอยู่นี่ พี่บานกมา อืมหืม อร่อย แซ่บแซ่บ
เรียนรู้ไหม
ปลาแดกเราแซ่บครับ
น้องก้าวนั่งที่พี่ได้นะ
อร่อย
บอกว่านะครับเด้อ
อือหือ โอ้โหมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวมานะครับแม่ค้า ฝากเบิ่งให้ก่อน เตะอย่างบาน
แล้วก็แล้วเราก็จะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับ
สองกล่องก็จะแบ่งไว้ให้น้องแล้วก็ที่เหลือแปดกล่อง
ครับ
แล้วก็แบ่ง
เอาให้ปลานะ
พี่พี่ยูทูบแม่ให้ป้ากิน
ให้ปลานะพี่นาที
เฮ้
เจ้าก็พาไปเล่นไปเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปหาจุด
เดี๋ยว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 
ผมว่ามาเออเจ้าเนี่ยออกจากรถเพื่อนก่อนเจ้านะ
อ่ะเขาจะไปต่อรถเขาจะไปขายต่อลุง
โอ้โห
อ๋อเพิ่งขายต่อ
อันนี้ก็เตรียมไว้ เซอร์ไพรส์น้องโอมน้องน้ำมนต์ด้วย
ครับผม
ครับ
เซอร์ไพรส์น้องโอน้องน้ำมนต์ครับพี่ครับ
ก็ ก็เซอร์ไพรส์ยูทูบเราไปแล้วล่ะรู้แล้วแหละ ผมไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วนี่แหละครับ
ได้แล้ว
ที่มานะ
นี่แหละ
สิ่ง
นี่แหละ
ที่บอกย่าเมื่อเช้าเหรอบอกว่ามีเซอร์ไพรส์
ที่บ่าวนุ บอกว่า เออมีเซอร์ไพรส์
ย่าก็ยังว่าโอ้ยเห็นอะไร
ผมเปิดแต่ผมไม่เผยอ่ะแต่ตอนนี้ทั้งเปิดทั้งเผยละ
อื ม
มาน่าจะรู้กันหมดละ
เผย เผยแล้วนะฮะโดนัท
ทำไม ทำไม
สิบกล่อง
เปิดเผยรถเอาเจ้าสีว่ายังเจ้าบ่ให้ไปนี่
ไปเลยครับไปเลย
ไปเลย
อ่า
แล้วเราก็จะไปจุ่มจุ่มไหนยังไง
ไปจุ่ม
ไหน
จุ่ม
ไปจุ่มต้นจามจุลี
จุ่มจุ่ม
จุ่มใดคนหลาย
สิครับพี่สะพายครับสิครับพี่ครับ
เดี๋ยวว่ามา มา
ไปดูไปดูนะฮะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะฮะโดนัท
อุ้ย อุ้ยจุ่มเหรอเนี่ยโอ้ ยายสมอนพร้อมปูเสือแล้ว
ป๊อป มาหาผมไงบาวนุอันนี้จากไหนครับ
โอ้ ยายสมอนก็พร้อมจุ่ม
อันนี้จากพี่ทานตะวันครับ
โอ
อู้หู
้แอดทานตะวันนะฮะ
นอกจากได้ดอกไม้แล้วยังได้ดังกินโดนัทนะครับ
อะไรอ่ะทานตะวันนะคะของมาแล้วเด้อนะคะ
มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วนะครับ
อือหือล่าสุดนะโดนัทนะครับของ
สิบกล่อง
แอดมินทานตะวันนะมาถึงแล้วนะ เอฟ ซี
แบ่งให้น้องสองกล่องแล้วก็อีกแปดกล่องแล้วก็
โดนัทสิบกล่อง
กันนะครับ
พร้อม
ทานตะวัน
ดอกไม้นะครับ
ทุกทุกท่านนะครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเพื่อนแบ่งพูดก็ครับผม ครับผม
ตอนนี้บ่าวนุก็กำลังทำการแจกจ่ายนะเอฟซี
อันนี้เอาไว้ให้อมน้ำมนต์เนาะ
อ่าน้องมนต์น้องโอมสองกล่อง
อันนี้ไว้ให้อมน้ำมนต์สองกล่อง
ก็สองกล่องเป็นของน้อง
ว่า
โอมน้องน้ำมนต์นะครับ
อ่ะแล้วเราก็จะ แบ่งพูดกันนะครับ
แบ่งกันรับประทานนะ
เดี๋ยวเราไป
ตอนนี้ก็กำลังแบ่งพูดกันนะฮะ จุ้มไหนคนเยอะบาวนุจัดก่อนนะครับ
ครับผมเบอร์หนึ่งนะครับ ผมอนุพงศ์นะครับ ผม มาเป็นลูกหลานพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ
ดันดันห้าร้อย
<laughs>
ดันดันห้าร้อย
เอาเขาจะแบ่งกันยังไงเนี่ย
คนละชิ้นพอดีนะฮะ
นั่นแหละใครจะเป็นคนแบ่ง
ก็ให้มาให้มารับเอาเอง
เนี่ยค่ะ
บาวบาวนุเปิดฝาแล้วให้หยิบเอา
มันมีทั้งหมด
ไม่งั้นไม่งั้น
แปดกล่องกล่องละหกชิ้นสี่สิบแปด
เออ
ยูทูบ มาสี่สิบห้าพอดีครับ
อืม บาบาวนุเปิดเปิดฝาเลย
คนละหนึ่งช่องนะฮะ
อ่า เปิดฝาแล้วให้หยิบเอาครับคนละชิ้นเลย
ลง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 
จะวางของเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ่ะบ่าวนุนี่นี่นี่วางนี่
เออ เออ เอา
อ้าว
มีเก้าอี้ให้ละ
วางบนนี้เลยอ่ามาหยิบกันเลยทีนี้ คนละหนึ่งชิ้นนะฮะ
เอาไปใส่แล้ว
มารับได้เลยนะครับผม
เอาแกะไหม
ดัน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 
มีเก้าอี้ให้
มารับมารับนะฮะโดนัทจากคุณแอดทานตะวันนะฮะคนละหนึ่งชิ้นนะครับผม
แอดตะวัน
โอ้ สวยจัง
โว้
เอาสีอะไรดีวะ อุ้ย
อ่าท่าน
ตบปากเจ้าของคำว่าวะ
ท่านสสจิมมี่นะครับ ประธานท่านประธานจิมมี่นะครับสวัสดีครับ
โอ้
ส
นะ
ดอก
วนะครับสวสวจิมมี่
ท่านสว โอ
สว้กินโดนัท
เอาเอายิ้มแม่
ห้าร้อยแล้วบ่าวนุ
วูฮูอ่ะบานุหนึ่งชิ้น ขอบคุณครับ
โนมาเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
ได้แล้วได้แล้วเอฟซี
อันนี้เป็นมันม่วงอ่าพี่เสือเอานี่เลยนะฮะมันม่วงนะครับ
ครับผม เอาพี่นกเอาอะไรเอาหยิบ
ไม่ได้นะไม่เป็นไร
มันมีไข่ป่ะ
จ้ะจ้ะมันมีไข่
ไม้มันมีเขาเรียกอะไรนะ
เอาเย็น